ปีลึกที่สุดเลยในชุดนี้ก็คือนี่ครับ พญาเสือมหาอำนาจครับ นะพญาเสือมหาอำนาจครับนี่คือพญาเสือมหาอำนาจรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่หลิวท่านจัดสร้างและปลุกเสกเป็นรุ่นแรกเนื้อนวโลหะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ นะสวยสมบูรณ์มากๆนะครับสวยสมบูรณ์มากๆนี่ครับ คมชัดเลยครับ พญาเสือมหาอำนาจครับใครต้องการบารมีมหาอำนาจติดต่องานเจรจาพาทีนะครับดีนักแลครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื้อนวโลหะครับ สวยมากเลยองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับลำดับต่อมาเป็นเหรียญนะครับเหรียญพิมพ์หยดน้ำรุ่นแรกครับ นี่คือเหรียญพิมพ์หยดน้ำรุ่นแรกเนื้อนวโลหะนะครับท่านจัดสร้างและปลุกเสกในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกครับ สองห้าสองหกนะครับ นะเนื้อนวโลหะนะครับพร้อมเลี่ยมทองครับสวยๆเลยครับพี่ๆ นะเดิมๆครับไม่เคยผ่านการใช้ครับเหรียญหยดน้ำรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวครับ สวยมากนะครับ ต่อไปนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็มาเป็นปี สองพันห้าร้อย สามสิบสาม ครับ นะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลวงปู่หลิวได้จัดสร้างพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ครับ นะพญาเต่าเรือนพิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีแช่น้ำมนต์นะครับแช่น้ำมนต์องค์นี้คราบน้ำมนต์น้อยนะครับคราบน้ำมนต์มีไม่เยอะนะครับ น้อย นะครับทำไมมันจะมีบางองค์นะครับจะมีบางองค์ที่คราบติดเยอะคราบติดน้อยครับไม่แปลกครับพี่ๆเพราะว่า องค์ไหนนะครับ นะ ที่หลวงปู่หลิวได้นำขึ้นมาแจกจ่ายเร็วก็จะมีคราบน้ำมนต์น้อยครับองค์ไหนที่แช่อยู่ในน้ำมนต์ยาวนานก็ยังมีคราบน้ำมนต์เกาะติดครับ นะปีสามสามบางท่านได้เช่าบูชาในปีสามห้า สามหก สามเจ็ดก็มีครับนะท่านจะสร้างและปลุกเสกนะพญาเต่าเรือนพิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีบล็อกนิยมนะครับองค์นี้เป็นบล็อกนิยมเนื้อเกิน นะครับ นี่ฮะจมูกโด่งนิ้วครบตอกโค้ดคมชัดลึกครับรุ่นแรกครับสะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ นะหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองครับสวยมากนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆเลยนะครับองค์ที่สามครับ ปีสามสามแล้วต่อไปก็มาเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นี้ครับท่านได้สร้างนี่ครับพญาเต่าเรือน หล่อโบราณรุ่นแรกครับนะนี่คือพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ เนื้อนวโลหะครับท่านจัดสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เอ้ยไม่ใช่ครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับขอโทษด้วยนะนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื้อนวโลหะแบบนี้สร้างไว้แค่เพียง สี่พัน องค์เท่านั้นครับ นะหล่อโบราณรุ่นแรกครับด้านหลังนี่ครับเนื้อนวะจะติดผงพุทธคุณเม็ดทรายเสกนะครับแล้วก็ตอกโค้ดดอกจันไว้ใต้คอพญาเต่าเรือนครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับองค์นี้เดิมๆเลยครับพี่ๆนะ รุ่นแรกครับหรือเรียกกันว่ารถถังฝั่งธนครับ <laughs> รถถังฝั่งธนนะครับ นะปีสามหกนะครับหล่อโบราณรุ่นแรกก็ต่อไปก็มาเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวย หรือสามรวยนะครับต่อโค้ดมุมบนซ้ายมือนะครับต่อโค้ดมุมบนซ้ายมือเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ ท่านจะสร้างรุ่นรวยรวยรวยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ นะชื่อดีเป็นมงคลนิยมมากครับรุ่นรวยรวยรวยหรือสามรวยเนื้อนวะปีสามหกครับองค์นี้ประกายสีทองสวยจริงๆครับ สวยมากๆเลยนะครับนะพี่ๆท่านใดพบเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขออวยพรให้เฮงๆรวยๆครับต่อไป ปีสามหกเสร็จแล้วก็มาเป็นปี สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด ครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ท่านได้สร้างพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ครับลือลั่นเรื่องลือครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นรุ่นเอกลาภเงินล้านทำอะไรก็เป็นเอกสำเร็จเป็นหนึ่งนะครับได้ทั้งลาภนะครับได้ทั้งเงินล้านนะครับ จะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ณ วัดไร่แตงทององค์นี้ต่อโค้ดมุมบนขวามือนี่ครับมุมบนขวามือเป็นรูปเต่าเล็กๆนะครับขวามือตรงนี้คือเนื้อนวะโลหะ นะครับถ้าต่อโค้ดมุมบนซ้ายมือคือเนื้อทองแดงรมดำครับ นะองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะสร้างไว้แค่เพียงนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับพิมพ์ใหญ่ยอดนิยมนะครับเอกลาภเงินล้านเนื้อนวะโลหะสร้างน้อยมากและสวยมากเลยครับองค์นี้เดิมๆเลยครับดูครับผิวติดลุ้งมาด้วยนะครับสวยมากสวยมาก เอกลาภเงินล้านครับปีสามหก อ่าปีสามเจ็ดอุ้ยขอโทษทีครับพูดผิดปีสามเจ็ดนะครับเนื้อนวะครับ ต่อไปปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดอุ้ยย้อนหลังมาหน่อยนะครับพี่พี่จ๋าปีสามหกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นมหาลาภครับมหาลาภมหาโชคเนื้อนวะโลหะต่อโค้ดด้านล่างซ้ายมือ ในโค้ดของรุ่นนี้ครับ ง่ายๆเลยนะนะครับไม่ต้องไปดูจุดอื่นครับของเก๊ทำไม่เหมือนครับนี่ครับในโค้ดจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเห็นไหมครับ อย่างนี้ครับนี่คือของแท้บางท่านบอกไปดูที่ขาล่างด้านด้านขวามือของของเรานะครับตรงนี้นะครับจะมีเส้นนะอย่างนี้ครับอย่างนี้ก็เป็นของแท้นะ นะ แต่สำหรับผมผมดูที่โค้ดครับจบที่โค้ดเลยรุ่นนี้ดูง่ายครับองค์นี้จมูกโด่งนิ้วครบรุ่นมหาลาภมหาโชคเนื้อนวะโลหะสร้าง สี่พัน องค์ครับในปีสามหกชื่อดีเป็นมงคลด้วยครับมหาลาภครับ สวยมากๆสวยมากๆเนื้อนวะครับ อ่า ต่อไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับหลวงปู่หลิวได้จัดสร้างพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ไว้ด้วยครับพญาเต่าเรือนรุ่นลอตทลอตทรวยเต็มที่เนื้อเงินนะครับท่านจัดสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้ ร้อยสามสิบเจ็ด ครับ นะครับ สองห้าสามเจ็ด ครับรอตทรวยเต็มที่ครับเนื้อเงิน นะครับปลุกเสกในพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีปีสามเจ็ดครับ นะสวยสมบูรณ์มากๆเลยครับพี่ๆนะครับ นะรอตทครับชื่อดีมาก นะ ต่อไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้นะครับท่านได้สร้างไว้หลายรุ่นนะครับอ่ะเริ่มจากองค์นี้ก่อนเลยครับท่านสร้างร่วมกับนะท่านสร้างร่วมกับหลวงปู่คูณปริสุทโธครับ นะรุ่นรวมพุทธคุณครับรวมพุทธคุณระหว่างของหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณเข้าด้วยกันครับและก็มีชนวนมวลสารจากเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มอบแผ่นจานยันนะครับเงินทองนาคให้กับนะหลวงปู่หลิวมาหล่อหลอมเป็นชนวนมวลสารในการสร้างรุ่นนี้นะครับ รุ่นรวมพุทธคุณเนื้อนวะโลหะต่อโค้ดเฮงนะครับตัวนะมีเม็ดงานะจมูกโด่งๆครับผิวสวยๆครับ นะปีสามแปดสวยสมบูรณ์มากๆครับพี่ๆจ๋าสวยสมบูรณ์มากๆครับรวมพุทธคุณปีสามแปดเนื้อนวะครับโค้ดเฮงนะต่อไปในปีสามแปดท่านก็ได้สร้างพญาเต่าเรือนรุ่นนี้อีกครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นบุญพาวาสนาส่งครับบุญพาวาสนาส่งโชคดีมีสุขขอให้ทุกคนร่ำรวยนี่คือเจตนาในการจัดสร้างครับพญาเต่าเรือนรุ่นบุญพาวาสนาส่งองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะต่อโค้ดนะแจกกรรมการครับสร้างเพียง สองพัน องค์ครับแล้วสวยงามสมบูรณ์คมชัดมากๆเลยพี่ๆนะสวยงามสมบูรณ์คมชัดมากๆครับดูครับ งดงามมากๆงดงามมากๆครับ บุญพาวาสนาส่งแจกกรรมการหนึ่งใน สองพัน องค์ครับเนื้อนวะโลหะครับ นะต่อไป ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลวงปู่หลิวท่านได้สร้างรุ่นนี้ไว้อีกครับ นะพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นรุ่นอะไรครับกิ่งเรียกทรัพย์ครับ กิ่งเรียกทรัพย์นะด้านหลังนะครับจะบรรจุเม็ดทรายเสกผงพุทธคุณไว้ในนะในองค์พญาเต่าเรือนแล้วก็ กดอัดครอบนะครับครอบไปด้วยแผ่นนวโลหะหนึ่งแผ่นครับแล้วเวลาเราเขย่านะครับจะมีเสียงเม็ดทรายเสกวิ่งดังชิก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 อยู่ในตัวพญาเต่าเรือนแล้วก็ต่อโค้ดพอพานครับ คมคมลึกๆครับนี่ครับต่อโค้ดพอพานครับ นะนี่คือรุ่นกิ่งเรียกทรัพย์นะครับ นะหรือเรียกสั้นๆว่าหล่อเรียกทรัพย์ครับนะหล่อแล้วเรียกทรัพย์ดีด้วยครับ เนื้อนวะโลหะปีสามแปดครับพร้อมเลี่ยมทองกรอบทองสั่งทำเข้ารูปสวยๆเลยครับ หล่อเรียกทรัพย์เนื้อนวะปีสามแปดครับ ต่อไป องค์สุดท้ายครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นจิ๋วแต่แจ๋วนะครับนะองค์นี้เป็นจิ๋วแต่แจ๋วของหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับนะพญาเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกเนื้อนวะโลหะปีสามเก้าครับ นี่ครับ นวะโลหะนะครับหายากมากครับพี่พี่จ๋าตอนนี้ครับจะต่อโค้ดนะนะครับ นะ ผิวเข้มๆพร้อมเลี่ยมทองครับ นะคุณพี่สุภาพบุรุษคุณพี่สุภาพสตรีบูชาดีนักแลครับเปิดโลกเปิดลู่ทางทำมาหากิน เปิดช่องทางทำมาค้าขายเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับเนื้อนวะโลหะปีสามเก้าครับ จิ๋วแต่แจ๋วของหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นนี้ นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะ